Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are.
เฮ้ย โอ้เฮ้ยคาซามะคุง
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เนเน่จัง เอาชิโร่
อืม
โอ้โห
อ๋อ
เอ๊ะ
เอ้า
เอา
เฮ้ย
เรานอนกลางวันที่โรงเรียนกันอยู่ไม่ใช่หรือไงอะ
ชินโนสุเกะนี่นายทำอะไรเนี่ย
ทำไมมา แฮนอ้าปากเฉยๆตอนเนี้ยเห็นไหม <laughs> เลย
ความผิดนายอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ผิดนะฉันแค่แอบไปขโมยสเต็กในห้องของอาจารย์ใหญ่
แล้วเดี๋ยว เรานอนกลางวันแล้วทำไม ชิโร่
ทำไมหมานายมาอยู่เนี่ย
ชิโร่มา
เออชิโร่มาได้ไงอ่ะเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะนี่ไงฉันเจอป้ายด้วย
อืม
ตกใจกันนะดิ เจ้าพวกเด็กน้อยเฮ้ยผมไม่น้อยนะครับเห็นอย่างเงี้ยผมใหญ่นะครับอยากดูกันเปล่านี่อยากดูเปล่า นี่อยากดู
ไม่เป็นไร
ของผมใหญ่
เห็นจนลูกกระตาจะบอดแล้ว
ของผมใหญ่นะคะ
โอ้แขนนายใหญ่ขนาดนี้โอ้โหไม่ใหญ่ได้ไง
เออ
หัวนายก็ใหญ่ตานายก็ใหญ่
เฮ้
ใหญ่อะไร
คิ้วยิ่งแล้วเลย
น่ารักอ่ะ ง่ายขี้เก่งน่ารัก เขาบอกว่าให้เข้าไปในสวนสนุกอู้ เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเราอยู่สวนสนุกกันเหรอ เฮ้ย
แต่เดี๋ยวไม่ใช่ว่าจริงๆเราต้องมีผู้ปกครองเหรอ
เฮ้ยแต่เราต้อง
เราเข้าได้เหรอ
ไปรู้ฉันไปละ <laughs> ฉันสวนสนุกเฮ้ยสวนสนุกเจอไปเจอไป
เฮ้ยแต่เรายังเด็กอยู่นะ
ด้านหลังของสวนสนุกจะมีประตูกลับบ้านถ้าไม่อยากติดอยู่ที่นี่ก็เข้าไปแล้วให้ไม่กลับไปอยู่สวนสนุกดีกา
ไม่ได้นะเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นห่วงเอาอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยไหนทางไหนทางนี้เหรอ เอ้ยเอ้ยไปไม่ได้เอ้ยเอ้ยไปไม่ได้เพื่อนเพื่อนไปไม่ได้อะ เพื่อน
กำแพงอากาศ
ทางไหนอะ
อันนี้เหรอเพื่อนเออเพื่อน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 เฮ้ยเพื่อนฉันเจอป้ายอีกแล้วโอ้โหสวนสนุก สวนสนุก อ๋อ เข้าเลยเข้าเลย
ชินโนสุเกะชินโนสุเกะ
เข้า เอา
เอ้ย
เข้าไม่ได้แกอะไรวะ
นี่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 
เออเข้าไปด้านในเลยหยิบของในกล่องก่อนนะ
กล่อง
กล่องของฉันหมดเลยของฉันทุกกล่องเลย
กล่อง
ไม่ไม่
ของฉันหมด
เขาให้เฮ้ย
ไม่จะเหมาทุกอย่างไม่ได้
ชิโร่ชิโร่ชิโร่เอาเร็วชิโร่ โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้
แล้วไงต่อ เขาให้เข้าไปในสวนสนุกใช่ไหมมันจะมีฟาสไมล์ละอ่านว่าไงวะฮาซามาในเก่งภาษา
ฟาดไม้ลาย
อังกฤษ
อืมชินจังทางนี้ทางนี้
อันนี้เหรอ ฮาเฮฮีฮี
นี่นี่นี่
ฮี ฮิลูอูยูติด
นี่นี่นี่
เลย
ฮัล
ทาง
ไม่รู้คุณเก๋อีก
โหล
นี้
ป้ายอีกป้าย
ทางเข้าทางรัด ทางเข้า ฮิลุวิลลันลินลูอีดาอี
ไม่ไม่ไม่ป้ายนี้ไม่ใช่
ทางนี้เหรอ
ขอร้อง
ทางนี้เหรอเพื่อน
อันนี้
โอ้โหว้าวโอ
ทาง้นี้
เอาทางนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจโอ้ย
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
อยู่ดีๆฉันก็มาโผล่ที่ไหนโอ้ยโอ้ยตกใจ นั่งรถไฟเหาะแล้วเข้าไปด้านในอ๋อระวังฉี่ราดกันนะเด็กเว้ยฉันได้คาสมานายฉี่ราดแน่นอนฉันไม่ฉี่ราดหรอก <laughs>
ฉันไม่เหมือนนายสักหน่อยอ่ะ
เพราะฉันมันเทพยังไงล่ะ นี่เหรอยังไงนะ
เยี่ยวรถที่นอนกันทุกวันก็พูดมาเถอะ
เว้ยไม่เคยทางนี้ไปก่อนนะเพื่อนวู้ฮู้ อ้าวโหอ้าวโหอ้าวโหเพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ากลัวเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันน่ากลัวเพื่อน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 น่ากลัวเพื่อนเพื่อนเพื่อนมืด
โอ้ เอ้ย
เพื่อนมันมืดเพื่อนเพื่อนช่วยได้ว้า เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อน
เอ้ย
ทำไมเสียงนิ่มๆน่ากลัวจังวะ
โอ้มืด
เพื่อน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 ช่วยด้วยเออจะตกรางแล้วจะตกรางแล้ว
เดี๋ยว เออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ยสโลว์
ไม่รู้คุณเก๋เสียงนายดัง
โอ้ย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 
ลั่นแล้วโอ้โอ้โอ้
ไงนะเพื่อนทางนี้เหรอเพื่อน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
ไม่ใช่แล้วเพื่อน มันคือทางตันน่ะเพื่อน
คือ เดี๋ยวนะ
เอ๊ะฉันว่ามันแปลกแปลก
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนฉันว่ามัน
ฉันว่ามันแปลกแปลก
ฉั
คาซาม่า
นเจอป้ายด้วยฉันเจอป้ายแต่ฉันออกไม่ได้ ฉันออกไม่ได้
คาซาม่า นายทำฉันค้าง
โอ้
นี่เหรอ เลี้ยวขวา
เอ้ย
ทางนี้ทางขวาเพื่อนทางนี้ทางขวา เพื่อนเขาบอกให้เลี้ยวขวาเพื่อนมา
เลี้ยวขวา
ทางนี้เพื่อนทางนี้เลี้ยวขวา
อืม
เขาให้เราเลี้ยวขวาแล้วไงต่อ เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเหรอ ไม่น่าใช่ทางนี้มั้ง
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวา เพื่อนเนี่ยเลี้ยวขวาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
อันนั้นมันซ้าย
อ๋อคาสมานำดิ เรียนเก่งที่สุดในห้องก็นำไปดิ
เออก็ได้แต่
นำเลยเพื่อนเพื่อนนำเลยเพื่อนนำดิเพื่อน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นำเลยนำเลยเอ้ยเจอแล้ว
ชินจัง
อ้าว
เขาบอกว่าเดินตรงต่อไปแล้วจะเจอกล่องน่ะเฮ้ยนี่เพื่อน
ถูกทางด้วยเหรอ
นายควรไปหากล่อง
โอ้ยสนุกโอ้โห
โรงพยาบาล
จีจังนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันโดนนิดตีอีกแล้วแค่ตีกระต่ายตุ๊กตากระต่ายยังไม่พอใจอีกงั้นเหรอ
ไม่มี ไม่ ก็มันไม่ติดตัวมา
อันนี้บอกว่าอะไรทำร้าย lucky block ทำร้ายอุ้ยทำไมเราต้องไปทำร้ายอ่ะทำร้ายอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำร้ายเลยเหรอ เฮ้ย ชิโนสุเกะฉันว่าใจเย็นกับเนเน่จังหน่อยก็ดีนะ
นั่นน่ะที่น่ากลัวเหลือเกินนะชอบตบตีเพื่อนนะเนี่ย
ต่อให้เธอจะไม่มีตุ๊กตากระต่ายก็ตามอะนะ
งั้นเราก็จัดการกันเลยดิทุกคนวางแล้วก็ทุบดิทุบเพื่อนทุบ
อืม
โอ้โห เพื่อนฉันทุบแล้วได้อีกตกหนึ่งอ่ะเพื่อนทำไมฉันติดไฟเพื่อนช่วยด้วย
นายโดนฟ้าผ่า
อันนี้คือขวดของใครของใครไม่ใช่ของฉันแน่ๆเลยฉันจะเปิดแล้วฉันก็จะเปิดแล้วฉันก็จะ
นายโดนฟ้าผ่า เฮ้ย
เปิดตูมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฉันได้ที่ขุดเทพนะเนี่ย
หืม
อาตมาสู้เขานะ
โอ้ หน้ามืดตามัว
อาตมา สู้เขาอาตมาฉันจะฮึบ
ไม่เป็นไร
ทำไมฉันได้ยินเสียงฮือฮาฮือฮา
ฮึบ
คือฮาตรง
ฮือฮา
ฮึบ
ไหนโอ้
เคฉันอยู่ในนี้ฉันไม่ไปไหนละ
โอ้
เดี๋ยวอุ๊ยนายอยู่ในนั้นแหละไม่ต้องไปไหนแล้ว
โอ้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 เออฉันก็รู้สึกดีที่ฉันอยู่ที่นี่นะจริงๆอึ๊บ
โอ้
อึ๊บเออ
โอ้โห
ฉันไม่ค่อยดีละฉันรู้สึกไม่ค่อยดีละฉันว่าตรงนี้ไม่ค่อยดีละอึ๊บอึ๊บ ชุบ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 
โอ้
คือ
ฉันเป็นอะไร
คาซาม่า
ฉันว่าดวงนายไม่น่าดีนะเนี่ย
นาย
ดวงนายคือตกแล้วล่ะดวงนายคือตกแล้วล่ะจริงๆฉันว่านายควรที่จะไปทำบุญเก้าวัดอะนะจริงๆแล้วอะโอ้โห
นายโอเคหรือเปล่า ว้าย
ชิโร่
ของชิโร่
ชิโร่ได้ทำอะไรลงไป โอเคเราจะมาเปิดกันให้หมดเหลืออีกแค่นิดเดียวเหลืออีกแค่นิดเดียว ชุบชุบ เราต้องไปกันให้ได้เราต้องรอด อะไรวะ โอ้ย โอ้ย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 ฉันจะหมดแล้วเพื่อนฉันจะหมดแล้วฉันจะหมดฉันหมดแล้วฉันหมดแล้วฉันเหลือทุบอย่างเดียวว้ายเพื่อนฉันขอโทษเพื่อน
ว้ายของใครของใคร
ของฉันเพื่อนของฉัน
ของใครครับเนี่ย
ของฉันมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนโอ้มันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวของชินจัง
ดูเหมือน
เพื่อนฉันเจอป้ายด้วยจริงๆฉันเห็นป้ายนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเราดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะ
โอ้
ข้ามภูเขาด้านหลังเร็วเข้าขอให้โชคดีภูเขานี่ภูเขาเหรอเนี่ย
มั้ง
ภูเขา
เอาเถอะ
โอ้แต่ฉันอยากกลับบ้านแล้วอะ
โอ้โหเพื่อนเพื่อน
เขาบอกให้ทำตามที่ผู้ใหญ่สั่ง
เพื่อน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 ฉันว่า
โอ้ ป้ายสั่งอ่ะ
เพื่อนฉันว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะจริงๆ จากสายตา
เห็นสภาพแล้วฉันอยากเดินย้อนกลับ
ที่ฉันมองลงไปอ่ะเพื่อนมันยังไง
ฉันอยากกลับบ้านแล้วนะเนี่ย
<laughs> ลงไปอ่านป้ายดิ อ่านป้ายดิ ทำลายกล่องให้หมดอย่าให้โหเพื่อนเอ้ย
อ่าพนมมือสาธุ
อืม
เออ
ขอให้ทุกอย่างมันดี
เออเออ
และ อือ
เออเออเอออันที่หนึ่งเออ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 อันที่สอง
โอ้เหรอ
โอ้โหลาวาใครอ่ะ
เออเออโอ้โห
ฉันเอง
คาสมะ
โอ้โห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  เออเออก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
โอ้
โอ้โห
โอ้ว้ายว้าย
นี่นี่นี่จะช่วยยิงให้ดีแน่
โอ้
โอ้
โอ้โอ้พอธงสะบัดธงโบกสะบัดสวยงามฉัน
แต่ตอนนี้
ทุกคนเรามากดนอนกันตรงนี้ก่อนไหมเพื่อนเราจะได้ไม่ไปไกลไงเพื่อน
โอ้เตียงนอนกลางวัน
เออเตียงนอนเอานอน้ไม่ได้เพื่อน
โอ
โอ้ยังเหลืออีกแค่นิดเดียว
ไม่เป็นไรอย่างน้อย
เล็กนิดนึงเล็กนิดนึงเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเออโอ้ยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
นิดหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าดีนะชินจังเอาชินจัง
ได้ด้วย
ฉันกำลังช่วยฉันกำลังช่วย
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกหายใจ
โอ้ยน้ำไหล
ออกแล้วออกแล้วโอ
อ้าว้
ยออกมาแล้วเพื่อน
โอ้โห โอ้
โอเค
โอ้ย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 คาซาม่านาย
เอ้ย
ไม่ได้ยิง
โอเค หมดแล้วหมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วเพื่อนทำลายหมดแล้วแล้วไงต่ออ่ะโอ้ยล่วงน้ำโอ้โหตกน้ำตายตะบอมตะแบมเลย ปุ๊บปุ๊บตะบอมตะแบมโอ้ยโอ้ยโอ้ยตะบอมตะแบมเลยล่วงน้ำตะบอมตะแบมเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตะบอมตะแบมอุ้ยทางนั้นขึ้นไปทำอะไรอ่ะเฮ้ยฉันขึ้นไปดูก่อนนะ โอ้ โห โอ
อืม
ชินโนสุเกะเราต้องไปด้วยกันหมดนะ
้ ว้าว ว้าวชินโนสึเกะก็คือผมเองโอ้
บางทีเราก็ควรปล่อยเขา
ว้า นี่มันลานจอดรถนี่ดา
ให้ไปคนเดียว
ม้านายหาย
ชิโร่
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ชิโร่
ชิโร่มาแล้วมาแล้ว
ไอชิโร่งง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 ทางนี้ทางนี้นะเพื่อนเพื่อนทางนี้ทางนี้ อันนี้คือใหญ่อ่ะ
ของเล่นละมั้ง
coming soon coming soon
ยังไม่สร้าง
ว้า โอ้โห โอ้โหทางนี้เหรออันนี้ไงเจอแล้วเจอเพื่อนเจอเร็วเข้าฉันรอเธออยู่ได้เดี๋ยวจะเข้าไปหาเลยอุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชินจังไม่ได้
ได้เดี๋ยวเข้าไปหาเลยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไม่ได้เลยว่ะเพื่อน
ร้านน่าจะปิดหรือเปล่า
ทางนี้หรือเปล่าเพื่อนฉันว่าทางนี้
อืม
นี่เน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 ่ เน่เน่ฉันจะเข้าไปดูในร้านน่ะหน่อยนึงนะ
ไม่น่าหน่อยนะถ้าอย่างนั้น
มันวังเวงจังอ่ะ
โอ้
ไม่มีใครเลยอ่ะ
ไม่มีเห็นใครเลย
เพื่อน ของกิน เฮ้ยฉัน
โอ้ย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 ใครตีใครตี
โอ้ย เราลองไปทางนี้ดูดีกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ
รถไฟเหรอ
นี่รถไฟเหรอปุ๊บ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 เฮ้ยสนุกอ่ะโอ้ยสนุกอ่ะสวนสนุกอ่ะ
อืม อืม เดี๋ยว ยังไม่ได้เล่น
ยังไม่ได้เริ่ม
อ๋อยังไม่ได้เล่นเหรอโอ้โห อันเนี้ยนะโอ้โหทำไมมันเดินเยอะแยะขนาดนี้
เออ
โอ้
วะเนี่ย เอาโอ้ยเปิดแล้วโอ้ยโอ้ยอุ๊บจุ๊บ ฮึบโอ้โหรถมารถมา
โอ้
โอ้โอ้โอ้
เอาไป
เอ๊ะอะโอ้ ค่อยๆไปนะเพื่อนทีละคนโอ้โห โอ้โหโอ้ยระเบิดโอ้ย
มันจะมีแค่2 คันนะ
โอ้โหระเบิดมันจะค่อยๆมานะ โอ้โหทำไมมันช้าอย่างนี้ล่ะ ชิโร่ตามมันนะชิโร่ เพื่อนมันสนุกว้า
รีบออกจากตรงนี้เราตามชินโนสุเกะไปกันเถอะ
เพื่อนมันสนุกเพื่อนมันสนุก
โอ้ย
โอ้โห
เสียวหลังทุกวินาที
เฮ้ยเพื่อนมันสนุกกับเพื่อนฉันถึงที่เดิมแล้วฉันกลับมาแล้วเพื่อน ถึงทางออกแล้วฉันยืนรอเพื่อนก่อน ชิโร่ยืนรอเพื่อนก่อนนะ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ดูสิ
ไม่ได้ยินเสียงตุ้มตามแต่เราจะทำเป็นไม่รู้
ไปมันเดียว
โอ้
จากที่เห็นยังไม่มาเลยอะชิโร่ ยังไม่มีวี่แววเลยนะเนี่ย
ใช่
มาแล้ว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  ไปเราลงทางนี้กันโอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมีรถอยู่ในตัวฉันด้วยยังงงมากเลย เพื่อนฉันเจออะไรไม่รู้เหมือนหัวกะโหลกวิเทอร์อะไรก็ไม่รู้น่ะ
แล้วนายจะไปเหรอ
ไปนะไป ชินโนสุเกะไม่กลัวอะไรเพราะว่าหน้ากากแอคชั่นคือฉันเอง
ฉันว่ามีอะไรแปลกๆนะ
ทำไมฉันคือหน้ากากแอคชั่น
ว่า
สามคันแล้วสามคัน
ไปไปไป
ไปก่อนโอ้โหเพื่อนน่ากลัวมากผีหลอก
ไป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 
ว้าย
มีแค่สามคัน
เพื่อนมันมีควันมันมีควัน ว้ายเพื่อนว้าย เพื่อนมันไม่ค่อยดีอะเอาจริง
ๆมันไม่ดีตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะ
มันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยดี
ฉันก็เตือน ชินโนสุเกะว่าอย่าเข้ามา
มันไม่ค่อยดีมันเหมือนฉี่จะลาดออกมาใน รถเลย
อย่านะชินโนสุเกะเราไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหน
ฉี่ลาดในรถแล้ว เฮ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยเพื่อนฉันฉี่ลาดด้วยเฮ้ยถึงว่ามันเปียกๆเย็นดีนะเนี่ย
เหนียว
เดี๋ยว
เย็นเลยเย็นเบาะเลย
เราจะไปหากางเกงมาเปลี่ยนให้นายตอนยังไงเนี่ย
ไอเป็นไรหรอกแกให้ชิโร่เอามาเช็ดเอาขนชิโร่มาเช็ดเอา โอ้โห อุ้ยเฮ้ยเพื่อนสนุกโอ้โห เกินไปมากเลยเพื่อน โอ้ ฉันรู้สึกเปียกๆว้ายคล้ายๆฉี่ฉันเหมือนเดิมเลยอุ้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 ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้โหที่นี่มันที่ไหนกันครับเนี่ย โอ้
ทำไมมันมีแต่น้ำแล้วก็น้ำ
โอ้โห อันนี้มันต้นกระบองพุทธ
กระบองเพชร
เฮ้ยเพื่อนฉันเห็นประตู เพื่อนฉันเห็นประตู ประตูอะไรไม่รู้ฉันเห็นประตู
เดี๋ยวเรา
ทุกคนลงมาทุกคนฉันเห็นประตูอะไรไม่รู้
ฉันว่าเราไม่ควรจะเสี่ยงนะ
ฉันว่าฉันเห็นประตูอะไรก็ไม่รู้ จริงๆลงเพื่อนลงทุกคนลงเร็ว ลงมาชิโร่
ไปแล้ว
ชิโร่ลงมา
ชิโร่ไปไหนแล้ว
ชิโร่ ไม่อ่านไลน์กลุ่มแน่ๆเลย
เอ้ยชิโร่
ชิโร่
มาแล้ว
ชิโร่มาแล้วเฮ้ยใจหายแบบเนี้ยทุกคนฉันเห็นประตูตรงนี้ฉันตกใจฉันก็รู้สึกว่ามันสุดยอดไปเลย แต่รอชิโร่รอชิโร่กันชิโร่โอ้โหชิโร่โดนกระบองเพชรก็ไม่ตายนะเนี่ยโอ้ชิโร่โอ้โหโอ้โหชิโร่สุดยอดโอ้โห โอ้โหดูดันมาก
มันเป็นป่า
ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันว่าฉันเจอป้ายด้วย เดี๋ยวนะ โชะโชะโชะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ประตูกลับบ้านอยู่ด้านหน้าเขาบอกประตูกลับบ้าน
นู่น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 
โอ้ย
นู่นนู่น
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่โคตรคุ้มเสถียรเริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดีจะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ